ได้เวลารถออกนะครับหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง จีอี
ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพ
เอสี่ห้าห้าหนึ่งขับขบวนมานะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ย รถล่าช้าตอนที่ทำเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ย
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
รถล่าช้าไป ร้อยกว่านาทีนะครับ
สถานี
เมื่อคืนผมไม่ได้ถ่ายขออภัยนะครับ
สถานีทับทิมปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพและบางปะอิน
เพราะว่าอย่างที่ผมบอก แจ้งไปตอน
สถานีต่อไปตามลำดับ
เอ่อขบวนสองศูนย์หนึ่งเมื่อวานแล้วเอ้ยหนึ่งศูนย์เก้านะครับ
สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการสถานีรถไฟ
ตั้งแต่ขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งจะถ่ายวันเว้นวัน
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทย
เมื่อวานเมื่อวานเว้นใช่ไหมวันนี้ก็จะถ่ายครับ
จะมีโอกาสได้รับใช้และบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
วันนี้จะถ่ายตั้งแต่หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า เก้าไปถึงห้าหนึ่งนะครับวันนี้ ทางนู้นฝนตกหนักมากนะครับ ตามเวลานะครับ นี่ไงฝนเริ่มฝนเริ่มไม่นี่แล้วครับ ฝนเริ่มมาตรงผมแล้ว แต่ยังไม่เยอะนะครับเพราะว่าไอ้ทางนู้นตกหนักแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มปล่อยๆแล้วนะฮะแต่ยังตกไม่หนักเท่าไหร่ยังยืนถ่ายได้ชิวๆ จังหวัดไหนฝนตกหนักบ้าง รายงานมาได้นะครับคอมเมนต์บอกได้นะฮะ ที่ชุมแสงนี่ตกทั้งวันเลยครับตั้งแต่เช้าเช้ามืดนะฮะตีห้ากว่า ตกหนักเลยนะฮะ